ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเพจดูบอลกับแนทและ Channel YouTube ดูบอลกับแนทนะครับ ถ้าชอบผลงานของเรานะครับ ฝากกด subscribe และกดกระดิ่งด้านข้างด้วยนะครับ เพื่อที่คลิปของเราจะได้เตือนทุกท่านในทุกครั้งที่เรามีผลงานใหม่ๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟน Channel YouTube ดูบอลกับแนทนะครับ แล้วก็แฟนเพจดูบอลกับแนทนะครับ มาพูดคุยกันก่อนเกมเจอเอเวอร์ตันนะครับ เช้าๆแบบนี้นะครับ เป็น matchday ที่สำคัญของเรา นะครับ ผมเขียนในโปรยเลยว่านี่คือนัดสำคัญที่สุดนัดหนึ่งของฤดูกาล นะครับ เกมเจอเอเวอร์ตันโอเคละด้วยชื่อชั้นของทีมมันอาจจะไม่ใช่แมนซิตี้ที่เรา จะต้องไปดวลด้วยในช่วงกลางสัปดาห์หรือแม้แต่เชลซีในเกมต่อไปนะครับ แต่ผมมองไปถึง การพลิกฟอร์มของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดการพลิกขวัญและกำลังใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะถ้าว่ากันไปตามตรงครับ แมตช์ ไหนเลยครับแฟนเพจแฟนช่อง YouTube ที่เราดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนอกจากชนะแล้วเนี่ยทีมเล่นดี คิดหนักเลยนะครับเพราะว่ามันผ่านมานานแล้วนะครับ มันต้องย้อนกลับไปเกมที่เจอกับคริสตัลพาเลสที่ชนะ 3-1 ที่เซลเฮิร์สปาร์คเกมนั้นก็ชนะขาด นะครับหรือแม้แต่เกมที่เจอกับเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในเกม FA คัพนัดนั้นก็เล่นดีนะครับย้อนไปอีกก็เจอฟูลแลมแต่ก็ฟูลแลมนะครับทีมตกชั้นชนะไป 3-0 ที่คราเวนคอตเทจแต่ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ นะครับชนะเปเชผมขอไม่นับนะนัดนั้นคือก็ เป็นเกมที่เราก็ใช้จังหวะฉาบฉวยเล่นโต้กลับแล้วก็มีจุดโทษช่วงท้ายเกมนะครับแต่ผมพูดถึงเกมที่แบบ เราเล่นแล้วมันแฟนแมนยูดูแล้วมันแบบเฮ้ยพอใจว่ะนี่คือทรงบอลที่ดีของเราผมว่ามันต้องย้อนไปถึงช่วงเดือนกุมภาพันธ์เลยนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่โซชายังทำทีมชั่วคราวอยู่แต่นะครับพอทำทีมถาวรแล้วนะครับ ก็ว่ากันตามตรงแหละเรายังรอเกมที่โซชา ในฐานะกุนซือถาวรจะพาทีมชนะแบบ สวยงามนะครับทั้งสกอร์แล้วก็ฟอร์มการเล่นฉะนั้นเกมเจอเอเวอร์ตันสำคัญ นะครับ สำคัญเพราะว่าเอเวอร์ตันเองก็เป็นทีมที่ เล่นแข็งแกร่งในบ้านด้วย นะครับเอเวอร์ตันนี่ฟอร์มในบ้าน ใช้คำว่า3นัดหลังสุด เจอกับลิเวอร์พูลเสมอนะครับเจอกับเชลซีแล้วก็อาร์เซนอลชนะหมดฉะนั้น3เกมหลังสุด ในบ้านเนี่ยเอเวอร์ตันเจอกับทีมใหญ่นะครับแล้วเก็บได้ถึง7คะแนน นะครับแต่การเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอเวอร์ตันทำได้ไม่ดีนักโดยเฉพาะการเล่นที่กูดิสันพาร์ค นะครับเพราะว่า ไปย้อนดูสถิติแล้วเนี่ยเอเวอร์ตัน นัดล่าสุดที่เปิดบ้านเจอกับยูไนเต็ดที่กูดิสันพาร์คเป็นเกมในลีก นะครับเมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้วนะครับฤดูกาลก่อน นะครับแพ้ไป 0-2 นะครับแพ้เรานะฮะ4เกมหลังสุดเอเวอร์ตันเล่นกับเรา นะครับนับเฉพาะ3เกมแล้วกัน3เกมที่เล่นในบ้านที่กูดิสันพาร์ค นะครับไม่ชนะเลยอีกเกมที่4ที่ว่าคือเกม FA Cup ใน รอบรองชนะเลิศปี 2006 ตอนนั้นไม่นับแล้วกันนะครับเป็นเกมสนามกลางที่เวมบลีย์เอาเฉพาะ3เกมที่กูดิสันพาร์คเนี่ยเอเวอร์ตันชนะยูไนเต็ดไม่ได้ฉะนั้นด้วยสถิติแล้วมันยังพอมีความหวัง ในเชิงของความรู้สึกที่แฟนบอลคุยกันประมาณว่า เอเวอร์ตันจะเล่นดีกับทีมไหนก็ตามแต่สุดท้ายเจอแมนยู มักจะเสียท่าตลอดนะครับ ผมก็หวังว่าเกมนี้จะเป็นอย่างนั้นนะคือเรายังไม่ได้พูดถึงการเจอกับแมนซิตี้ในช่วง กลางสัปดาห์นะครับจะบลัฟเรื่องแชมป์พรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลหรือแมนซิตี้จะได้อันเล่นเพื่อ ช่วยให้แมนซิตี้เป็นแชมป์อะไรอย่างเงี้ย เราเต็มที่นะคือผมพูดตรงนี้เลยว่าในมุมของแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ว่าจะเป็นการบลัฟไม่ว่าจะเป็นการไม่อยากให้คู่อริได้แชมป์ แต่ผมก็อยากให้ยูไนเต็ดเล่นเต็มที่ในเกมนี้ สู้ด้วยตัวเองก่อนครับ นะครับอย่างอื่นผลจะเป็นยังไงทีมอื่นเขาจะลุ้นแชมป์ไม่ได้แชมป์ได้แชมป์ แล้วแต่เขา แต่เราก็มี top four เป็นเดิมพัน นะครับว่าแล้วขยับไปดูตารางนิดนึง นะครับตารางพรีเมียร์ลีกตอนนี้สูสีมากครับแฟนเพจแฟนช่อง YouTube ฮะ สูสีชนิดที่ว่าพลาดกันไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับความพ่ายแพ้ต่อสเปอร์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน ช่วงหัวค่ำเมื่อคืนเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยส่งผล นะครับเพราะว่าคือถ้าเราชนะเอเวอร์ตันได้ในเกมนี้แต้มจะมี67คะแนนเท่ากันกับสเปอร์เป็นรองแค่ประตูได้เสียแล้วถ้าเกิดว่าพาเลสเจอกับอาร์เซนอลแล้วสมมุติพาเลสแค่ยันเสมอก็ได้นะครับ อาร์เซนอลจะเก็บได้แต้มเดียวมี67แต้มเท่ากันเท่ากับสเปอร์อาร์เซนอลยูไนเต็ด มี67แต้มเท่ากันเชลซีจะมี66กับการแข่งเท่ากันนะครับเดี๋ยวเชลซีจะมี เกม Monday Night กับเบอร์ลี่ก็มีโอกาสจะชนะสูงอยู่แล้วล่ะแต่ว่าคือถ้าวัดที่จนจบนัดที่34นะครับถ้ายูไนเต็ดชนะได้นะครับการลุ้น top four มันจึงขับเคี่ยวกันมันอยู่ แต่ถ้ายูไนเต็ดชนะไม่ได้ล่ะ ลำบากเลยนะครับเพราะ นอกจากอย่างที่ผมเรียนช่วงต้นว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ นะครับจากฟอร์มที่มันย่ำแย่ของเรามาตลอด2เดือนที่ผ่านมาไม่มีนัดไหนที่เล่นได้ประทับใจเท่าไหร่เลย นะครับ ถ้าชนะเอเวอร์ตันแบบสวยๆได้มันจะส่งผลสำคัญต่อฟอร์มกับแมนซิตี้แล้วก็เชลซี สำคัญมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เล่นได้ไม่ดีเหมือนเดิมได้แค่ผลเสมอหรือว่าแพ้เนี่ยหนักแน่นอนครับ มันเหลืออีก4เกมแล้วทีมที่แย่ง top 4ทั้ง4ทีมสเปอร์อาร์เซนอลเชลซียูไนเต็ดเนี่ยบี้กันมันมากแล้วอย่าลืมอีกหนึ่งปัจจัยก็คือว่าทั้ง3ทีมเนี่ยยังมีลุ้นที่จะ ได้โควต้าไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าจากการคว้าแชมป์ยุโรปถ้วยที่พวกเขาเล่นอยู่นะครับสเปอร์ยังมีลุ้นแชมเปี้ยนส์ลีกอาร์เซนอลกับเชลซียังมีลุ้นยูโรปาลีกฉะนั้นมันก็ยังมี scenario หรือว่ามีโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นคือ ทั้ง2ทีม ที่ลุ้น top 4นี่แหละที่ไม่ใช่ยูไนเต็ดเนี่ยสมมติจบนอก top 4ยูไนเต็ดได้ที่4นะครับที่4อาจจะไม่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกอันนี้ทุกคนน่าจะพอทราบกันอยู่แล้ว นะครับฉะนั้นยูไนเต็ดเนี่ยเอาจริงๆต้องได้ที่3ด้วยนะถ้าจะเอาชัวร์จริงๆนะครับแต่แต้มเนี่ยอย่างที่ผมเรียนว่าโอ้โหก็หลุดกันยากทำหลุดไม่ได้เลยทั้ง4ทีม ฉะนั้นเกมกับเอเวอร์ตันสำคัญที่สุดนะครับเอเวอร์ตันมีนักเตะคนไหนที่พอจะ ต้องกังวลบ้างไหมผมว่าริชาร์ลิสันแน่นอนน่ากลัวอยู่แล้วนะครับ เล่นริมเส้นได้ตัดเข้าในได้แบร์นาร์ดนะครับเล่นได้ทั้ง2เท้าไอริซ่ากาน่าเกมิดฟิลด์ที่ตัดเกมแล้วก็สถิติการสกัดบอลดีที่สุดคนหนึ่งของพรีเมียร์ลีก นะครับถ้าจะมีจุดที่เจาะเอเวอร์ตันได้ผมมองว่าน่าจะเป็นเซนเตอร์แบ็กเพราะว่า ไมเคิลกีนหรือเคิร์ตซูมาผมว่ายังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ถ้าเจาะตรงนี้นะฮะแบ็กอาจจะโอเคละลูกาดีนกับซิมอสโคแมนก็ดูแข็งอยู่นะแต่ถ้าวางบอลไปเจาะตรงเซนเตอร์แบ็กมีโอกาสผมว่า โรเบลูกากูครับอาจจะเป็นหัวใจสำคัญในเกมนี้ การจัดทีมของยูไนเต็ดก็คงจะไม่ต่างจากเดิมนะครับ เดเคอาโกนะครับหลังก็ดาโลยังแบ็กสองฝั่งลินเดเลฟสมอลลิงตรงกลางเนี่ย โซชาจะให้โอกาสมาติชกลับมาเล่นอีกครั้งร่วมกับเฟร็ดแล้วก็ป็อกบานะครับแล้วก็อาจจะมีศูนย์หน้าตัวต่ำหรือว่ามิดฟิลด์ตัวรุกนะครับหน้าต่ำควรมาต้าอยู่ด้านหลัง มาคัสแรชฟอร์ดแล้วก็โรเมลูลูกากู อย่างที่ผมเรียนว่าลูกากูมีความสำคัญมากในการเล่นงานแนวรับของเอเวอร์ตันในเกมนี้แล้วก็มีโอกาสจะยิงทีมเก่าและบุกไปเยือนทีมเก่าด้วยนะครับ ก็เอาใจช่วยครับอย่างที่ผมเรียนมันเป็นเกมที่สำคัญมากไม่ง่ายแต่ถ้าผ่านได้และเล่นได้ดีซึ่งผมหวังว่าอย่างนั้นนะฮะ คือว่ากันตรงๆอ่ะเราจะดีพอสำหรับ top 4เนี่ย มันก็ต้องผ่านเกมแบบนี้เกมที่มันไม่ง่ายแล้วก็เป็นเกมที่ มันต้องชนะแล้วก็ทำได้ถ้าคุณจะตั้งเป้าอะไรสักอย่างเนี่ย คุณต้องท้าทายมันแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้แหละครับ ถ้าคุณทำไม่ได้คุณก็ไม่ดีพอสำหรับมัน นะครับนอกจากนี้เนี่ย ยังมีข่าวคราวความซื้อขายการซื้อขายนักเตะ ที่ ผมว่าน่าสนใจ นะครับ จริงๆ ผมว่าผมจะทำช่วงซื้อขายนักเตะ กลับมาอีกรอบนะแต่ว่าวันนี้เอามาย่อยสั้นๆก่อนแล้วกันนะครับเรื่องราวของนิคลาส ซูเลอร์ครับเซนเตอร์แบ็ก ทีมชาติเยอรมันปกติเราไม่ค่อยมีข่าวกับซูเลอร์เลยนะครับ คือก่อนหน้านี้เคยมีข่าวกับจูโรโมเต็งแต่ก็เงียบไปแล้วนะครับถ้าจำกันได้น่าจะเป็นในช่วงปิดซีซั่นในช่วงแถวๆ deadline มั้งที่มีข่าวกับบัวเต็งแล้วก็ พลาดไปนะครับกับนิคลาส ซูเลอร์เนี่ยสื่ออย่างสปอร์ตนะครับของเยอรมันตีข่าวว่ายูไนเต็ดน่าจะ จัดการกับค่าตัวของซูเลอร์ได้40ล้านก็พอมีโอกาสจะได้ตัวมาแล้วนะครับ40ล้านปอนด์ไม่แพงเลยครับถือว่าถูกเลย ผมว่าสาเหตุที่ค่าตัวถูกขนาดนี้คงเป็นเพราะว่านักเตะเยอรมันนะครับเฉพาะเกมรับเนี่ย คือผลงานกับทีมชาติไม่ดีด้วยนะครับมันก็เลยส่งผลต่อค่าตัว คือเยอรมันก่อนหน้านี้คือแบบโอ้โหถ้ายุคที่พวกเขาได้แชมป์โลกหรือว่า แม้กระทั่งยูโร ก็ตามแต่เนี่ยผมว่าหลังเยอรมันก็พอไว้ใจได้แต่พอตกรอบแรกบอลโลกมาเล่นเนชั่นส์ลีกก็เล่นไม่ดีเนี่ย คือราคามันตก มูลค่ามันตกลงไปด้วยนะครับถามว่าซื้อซูเลอร์มาเนี่ย หลังแต่จะดีขึ้นเลยไหมผมว่าไม่ซูเลอร์ไม่ใช่พระเอกแบบตัว monster ที่จะแบบมายกระดับแผงหลังยูไนเต็ดได้เลย มันก็คงจะดูเหลื่อมๆกับวิกตอร์ลินเดเลิฟ นะครับแต่ถ้าเกิดได้มาจริงมันก็ในมุมอีกมุมหนึ่งนะผมก็มองว่ามันดีกว่าฟิลโจนส์และคริส สมอลลิงนะครับก็แล้วแต่ ความคิดเห็นแล้วกันนะครับแต่ส่วนตัวผมว่าถ้าให้เลือก นะครับผมว่าซื้อแพงกับคูลิบาลี่ไปเลยดีกว่า นะครับกับซูเลอร์ผมว่าคือถ้าซื้อมาแล้วเนี่ย มันยังไม่ถึงระดับที่มันจะแบกทีมได้เนี่ย มันก็ยังไม่ได้แก้ปัญหาระยะยาวใช่ไหมครับ นะครับนั่นคือเรื่องของ นิคลาส ซูเลอร์ผมปิดท้าย นะครับคลิปวันนี้ช่วงเช้าด้วยความสำเร็จของทีมฟุตบอลหญิงนะครับภายใต้การนำของโค้ชอย่างเคซี่สโตนี่นะครับก็เอาชนะคริสตัลพาเลส7-0นะครับใน นัดสุดท้ายของฤดูกาลแล้วก็คว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จนะครับก็นี่คือภาพของพวกเขานะครับ <laughs> เดี๋ยวว่างๆผมจะทำคอนเทนต์เรื่องฟุตบอลหญิงแล้วกันว่า เพิ่งจะตั้งทีมมาไม่นานเลยนะครับแต่ทำยังไงให้ได้แชมป์ ช่าง <laughs> แตกต่างกับทีมชุดใหญ่นะครับทีมชุดใหญ่ตัวนี้น่าเป็นห่วงมากเลยแต่บอลหญิงเป็นแชมป์นะครับยังไงก็ขอแสดงความยินดีอย่างน้อยเนี่ยคุณยังใส่เสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ ยังมี ความภาคภูมิใจกับแฟนบอลนะครับก็ดีใจกับทีมฟุตบอลหญิงด้วยนะครับอ่ะโอเคนะครับนั่นคือเรื่องราวประจำวันนี้นะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนเกมเจอเอเวอร์ตันนะครับอย่าลืมครับผมฝากด้วยเช่นเดิมนะครับกด subscribe และกดกระดิ่งด้านข้างนะครับสำหรับชาว YouTube นะฮะกด subscribe กดติดตามกระดิ่งเพื่อที่จะมีคลิปมาปุ๊บเด้งปั๊บเลยมาชมกันได้ทันท่วงทีแล้วทาง YouTube นะครับ ผมฝากติดตามกันไปต่อเนื่องเลยทาง Facebook เช่นกันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบคลิปของเรานะครับและทั้งหมดคือ คลิป United Diary นะครับพูดคุยสั้นๆประจำวันในช่วงเช้าแบบนี้นะครับและพบกันคลิปหน้าครับจะเป็นคลิปอะไร รอตามกันครับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเพจดูบอลกับแนทและ Channel YouTube ดูบอลกับแนทนะครับถ้าชอบผลงานของเรานะครับฝากกด subscribe และกดกระดิ่งด้านข้างด้วยนะครับเพื่อที่คลิปของเราจะได้เตือนทุกท่านในทุกครั้งที่เรามีผลงานใหม่ๆครับขอบคุณมากครับ